สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เมื่อ อี พี ก่อนหน้าเนี่ยผมเคย ทำวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับ สร้างพระตำหนักปากพนังนะสร้างบ้านให้พ่อนะครับ วันนี้พอดีไปเจอเหรียญลิงที่ติดอยู่ในบ้านมาก็นานพอสมควรนะครับ ก็คงสร้างในช่วงนั้นเหมือนกันนะเพราะว่ามีข้อความที่อยู่บนเหรียญนะฮะอันนี้เป็นเหรียญเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแปดเหลี่ยมนะครับ ซึ่ง ระบุนะฮะว่าเป็นเหรียญเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่สร้าง บ้านให้พ่อลุ่มน้ำปากพนังเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ขนาดก็ประมาณสักแค่ สองเซนกว่าๆนะครับน่าจะประมาณ สองจุดสี่ นะครับ สมัยอยู่ยะลาเนี่ยถ้าจำได้นะครับก็คือว่า เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ย ผมจะได้ไปดู ตอนที่เขาลุยไฟแล้วก็ไต่ บันไดมีดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยู่เกือบทุกปีนะครับ หลังจากมีการกินเจครบตาม พิธีการของเขาทำให้ร่างกายสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีการที่ศาลเจ้านะครับตอนนั้นก็จะไปดูแล้วก็ตื่นเต้นนะครับในวัยเด็กนะฮะ จำประวัติเท่าที่ผมจำได้เนี่ย เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ยท่านเป็นน้องสาวนะครับแล้วก็มาตามพี่ชายนะครับ พี่ชายของท่านเนี่ย ชื่อว่า ลิ้มโตคิมนะครับ ท่านลิ้มโตคิมเนี่ยท่านเคยรับราชการอยู่ที่เมืองจีนแล้วรู้สึกว่าจะโดนใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หลังจากนั้นท่านก็เลยลาออกแล้วก็ มาอยู่ที่ไต้หวันนะครับถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ กลายเป็นพ่อค้านะครับหลังจากนั้นท่านก็เลยเดินทางมาค้าขายที่เมืองไทยนะ แล้วก็ มา ค้าขายกับเมืองกือเซะนะครับในตอนนั้นซึ่งท่านเจ้าเมืองในในยุคนั้นเนี่ยก็นับถือศาสนาอิสลามนะฮะแล้วก็มีบุตรสาวพระธิดาหลายหลายองค์นะครับ แล้วพอท่านค้าขายไปมาสุดท้ายท่านก็เลยได้แต่งงานกับพระธิดาของเจ้าเมืองกือเซะนะครับ แล้วท่านก็เลยแบบ มีความรู้ความสามารถนะฮะลูกเรือของท่านต้นหนของท่านอะไรเนี่ยก็มีความสามารถเยอะนะครับ ก็เลย ทำการช่วยกันหล่อปืนใหญ่นะครับขึ้นมา ตอนแรกก็ไม่สำเร็จนะฮะพอสุดท้ายเนี่ยครั้งที่สองก็เลยสำเร็จคนที่มีความรู้เรื่องหล่อปืนใหญ่รู้สึกจะเป็นต้นหนเรือของท่านนะครับ ของท่านลิ้มโตคิมนะครับ ก็ได้เป็นพญาตานีนะครับที่เราคุ้นเคยได้ยินกันอยู่บ้างนะครับที่อยู่ที่กระทรวงกลาโหมนะฮะ ส่วนด้านท่านเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ยท่านก็คือลิ้มกอเหนี่ยวนะฮะก็คือเป็นน้องสาวของท่านลิ้มโตคิมเนี่ย มารดาของท่านเนี่ยคิดถึงบุตรชายที่หายไปนานนะฮะก็เลยให้บุตรสาวกับน้องอีกคนหนึ่งเนี่ยออกไปตามนะฮะท่านก็เลยล่องเรือมาแล้วก็ สืบหามานะครับ จนมา ถึง ตอนแรกนี่ไปลงที่นครศรีธรรมราชก่อนนะฮะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็หลังจากนั้นก็เลย ได้ มาถึง คือเซะนะครับ แล้วก็ ทางเมืองเนี่ยนึกว่าเป็นเหมือนโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยส่งทหารออกไปรบแต่รบกันยังไงก็แพ้กลับมาทุกครั้งนะฮะสุดท้ายก็เลยให้ท่านลิมโตคิมเนี่ยออกไปรบนะฮะ แต่พอท่านลิมโตคิมออกไปเนี่ยตอนนั้นท่านแต่งกายเป็นมุสลิมแล้วนะฮะเพราะว่าท่านท่านรับอิสลามไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนท่านเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ยท่านก็แต่งตัวเป็นชายนะฮะก็รบกันไปกันมาในที่มืดนะก็เลยมองไม่เห็นสุดท้ายก็เลยตะโกนถามกันนะครับ จนได้ความว่าอ้าวเป็นพี่น้องกันนี่นาอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เลยดีใจนะครับ ก็เลย กลับมาแล้วก็พาเข้าเมืองนะครับท่านเจ้าเมืองก็ดีใจมากเลี้ยงฉลองนะฮะว่าเออน้องสาวของท่านลิมโตคิมมานะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยท่านลิมกอเหนี่ยวเนี่ยก็บอกกับท่านลิมโตคิมว่าแม่อยากให้กลับบ้านนะครับ แต่ท่านก็ ไม่ได้กลับนะฮะสุดท้าย ก่อนที่จะออกเรือเดินทางมาตามหาพี่ชายเนี่ยท่านได้เคยตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้นะฮะว่าถ้าเกิดเอาพี่ชายกลับบ้านไม่ได้เนี่ยก็จะจะขอตายดีกว่านะไม่ขออยู่ต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็เลยทำการ ฆ่าตัวตายที่น่าจะเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์นะฮะ หลังจากนั้น ทุกคนในเรือก็เลย ออกเรือไปแล้วก็กระโดดน้ำตายตามไปหมดนะครับ ก็เป็นตำนานของ รู้สึกจะเป็นรูสมีแลอะไรเงี้ยนะครับก็คือสวนเก้าต้นจากเสากระดงเรือเก้าต้นอะไรประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็ผ่านกาลเวลามานะครับอ๋อมีช่วงหนึ่งนะฮะก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ยท่าน ท่านลิมโตคิมเนี่ยท่านก็เป็นเหมือนพ่องานแม่งานในการก่อสร้างมัสยิดกือเซะอยู่นะครับใกล้จะเสร็จละ ด้วยพลังแห่งคำสาปแช่งของท่านเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ งานก่อสร้าง มัสยิดเนี่ย พอทำหลังคาทีไรก็จะมีฟ้าผ่าทุกครั้งนะ ทำแล้วก็ผ่าทำแล้วก็ผ่าอยู่อย่างนั้นไม่สำเร็จสักทีนะครับสุดท้ายมัสยิดก็เลยไม่มีหลังคาตั้งแต่นั้นมาอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นเรื่องเล่าตำนานนะครับที่ผมพอจะจำได้ปฏิปต่อคร่าวๆนะครับ อะไรที่แบบเพื่อนๆสงสัยก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอ่านดูนะครับ อันนี้คือเป็นความทรงจำวัยเด็กที่พอจะจำได้คร่าวๆนะครับพอเห็นเหรียญแล้วก็เลยอยากจะเล่าเรื่องประวัติของท่านสักนิดนึงนะฮะ หลังจากนั้นต่อมาต่อมาเรื่อยๆก็มีคนแบบเจ็บป่วยแล้วก็ไปขอ การรักษา แล้วก็สุดท้ายหายเงี้ยท่านก็เลย ได้รับอ่า เป็นที่ศรัทธาของชุมชนมาเรื่อยๆสุดท้ายก็กลายเป็นเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแล้วมีศาลเจ้านะก็ตั้งอยู่ที่ปัตตานีนะครับ ส่วนที่ยะลาเหมือนที่ผมเล่าสมัยเด็กเนี่ยก็มีเหมือนกันนะฮะก็ แต่อาจจะเป็นรูปจำลองมาอีกรูปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้เรามาดูในตัวของเหรียญบ้างนะครับเพื่อนก็เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับด้านหน้าก็จะเป็น รูปของท่านนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนี่ยนะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะ เป็นเหมือน พระราชวังนะครับ เนี่ยนะอารมณ์เหมือนบ้านนะฮะแล้วก็ มีข้อความนะครับเขียนว่า เนี่ยนะครับที่ระลึกสร้างบ้านให้พ่อลุ่มน้ำปากพนังนะครับ แล้วก็มีภาษาจีนที่ผมอ่านไม่ออกนะครับ อยู่ตรงด้านล่างนะครับ ก็เป็นงานที่ออกแบบได้สวยงามนะครับ ข้อความก็มีแค่นี้เองนะครับก็คือเนี่ยฮะ เป็นรูปท่านครึ่งองค์แล้วเขียนว่าเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับพร้อมกับเป็นยันกุญแจจีนอยู่รอบแปดเหลี่ยมเนี่ยนะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเรามาซูมดูรายละเอียดกันนะครับเพื่อน เหรียญนี้ก็ค่อนข้าง เก่านะฮะถ้าเกิดสร้างพร้อมกับรุ่นสร้างบ้านให้พ่อเนี่ยก็คือปีสี่หนึ่งนะครับเหมือนที่ผมเคยทำพวกหลวงพ่อทวดอะไรต่างๆไปนะครับ ทีนี้เรามาดูเหรียญบ้างนะครับ เหรียญเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวก็ก็สวยนะครับ เนี่ยนะฮะ ออกแบบท่านเหมือนจะใส่เหมือนเป็นลักษณะเหมือนมงกุฎอยู่นะฮะ เนี่ยนะครับก็มีกุญแจ จีนล้อมเนี่ยฮะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ใส่ชุดเป็นจีนเลยนะฮะ แล้วก็เขียนว่าเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ยนะอยู่ข้างล่างครับ ออกแบบเหมือนเป็นหญิงสาว ก็หน้าตาสวยนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ สวยงามนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะเขียนว่าเจตนาในการสร้างเพื่อเพื่ออะไรนะครับ ก็เนี่ยสร้างบ้านให้พ่อลุ่มน้ำปากพนังนะครับ ก็คงสมทบทุนช่วยกัน สร้างพระตำหนักปากพนังในยุคนั้นนะฮะส่วนภาษาจีนเนี่ยผมอ่านไม่ออกนะครับถ้าเพื่อนๆมีความรู้ภาษาจีนก็บอกมาในข้อความก็จะก็จะขอบคุณมากนะครับเนี่ยฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณเก้าตัวอักษรนะครับ ก็ไม่ทราบว่าอ่านว่าอะไรนะครับ แล้วก็จะเป็นรูป แบบเหมือนนูนต่ำนะครับเป็นเหมือนพระราชวังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยู่นะฮะ ก็ออกแบบได้สวยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านขอบตัดกันบ้างนะครับ ไม่ทราบจะซูมได้ไหมนะฮะเดี๋ยวลองย่อนิดนึงนะครับกลัวมันจะเบลอ นะฮะบางทีใกล้ไปแล้วก็เบลอนะครับ มองไม่เห็นนะครับไม่เป็นไรนะครับ ดูด้านนี้นะเผื่อจะชัดนะครับอ่าเนี่ยนะครับ ก็เหมือนประมาณ ตัดแล้วหักนะฮะคือตัดไม่ขาดสุดนะครับเห็นไหมฮะมีรอยหักนิดนึงนะครับ จากด้านนี้นะครับ แต่ละเหลี่ยมนะครับเนี่ยนะฮะ เป็นคลื่นหักครึ่งนะฮะ เหรียญนี้ก็มีสนิมเขียวขึ้นมานะฮะเพราะว่าเนี่ยนะฮะ สนิมเขียวเริ่มขึ้นแล้วก็สี่ยี่สิบสี่หนึ่งหก ยี่สิบห้าปีนะครับ แล้วดูเหมือนกัน ตัดเหรียญนี้ไม่ตรงขอบด้วยนะเห็นไหมฮะ เหมือนตัดไม่เนี้ยบนะฮะเนี่ยครับ แต่รางเหรียญก็คงเนี้ยบนะครับผมมีแค่เหรียญเดียวก็เลยไม่ทราบว่าเหรียญอื่นเป็นยังไงนะครับ เท่าที่จำได้รู้สึกเหมือนจะมีกระไหลทองด้วยนะครับที่ผมเห็นเห็นนะฮะ ก็คงประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆ สำหรับเหรียญเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ อ่า แปดเหลี่ยมนะครับสร้างบ้านให้พ่อลุ่มน้ำปากพนังนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจออยู่ในบ้านเหมือนผมก็ลองเอามาเทียบดูนะครับ ก็สวยดีนะครับน่าใช้นะครับท่านก็เป็น อ่า อะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดปัตตานีเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะคุ้มครองป้องกันอะไร ได้ นะฮะตามความเชื่อของชุมชนนะฮะ เนี่ยนะครับ ด้านหลังนี้ก็ยังมีประกายลุ้งๆอยู่นะครับเพราะเหรียญก็ ไม่ได้ผ่านการใช้แต่ว่ามันเก็บไม่ดีนะครับมันก็เลยโดนอากาศโดนอะไรจนเป็นสนิมนะครับ เนี่ยนะสนิมเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวอาจจะต้อง ทำความสะอาดเอาสนิมออกสักนิดเพื่อรักษาเหรียญไว้นะครับจะได้อยู่ไปไม่ต้องโดนกัดเป็นรูพุนนะฮะต่อไปถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นรูพุนพุน จากการที่สนิมกัดนะฮะ เดี๋ยวอาจจะต้องเอาออกสักนิดนึงนะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสำหรับเหรียญแปดเหลี่ยมเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ สร้างพระตำหนัก สร้างบ้านให้พ่อลุ่มน้ำปากพนังนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งมาตลอดนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ